สวัสดีครับ EP นี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมเราได้ทำการปล่อยนักเตะล่วงหน้าไป 2 ตัวนะครับ จะย้ายก็ต่อเมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนมกราคมครับ ตัวแรกเป็นแซมจอห์นสตันนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษวัย 32 ปีครับ ตัวนี้เราปล่อยไปทีมเบซิกตัสนะครับ ซึ่งเราคิดว่าผู้รักษาประตูเหลือ 2 ตัวน่าจะเพียงพอนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ ส่วนอีกตัวก็เป็นแมตต์โดฮาร์ตี้ครับ ฤดูกาลนี้เหมือนจะยังไม่ได้ลงเลยครับ ซึ่งเป็นนักเตะส่วนเกินครับ เราต้องปล่อยทิ้งไปก่อนครับ ตัวนี้ปล่อยไปทีมซันเดอร์แลนด์ครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีผลต่อเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เรามีอยู่เช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู list รายชื่อนักเตะที่เราอยากได้กันบ้างนะครับ ตัวแรกนี่ราคาค่าตัวไม่ใช่น้อยครับสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับ อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ มูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 42 ล้านนะ ถ้าซื้อนี่ตังค์น่าจะหมดเลยครับสำหรับวูฟแฮมตัน ตัวถัดมานะครับจะคุปคามินสกี้นะครับ ตัวนี้เป็นปีกซ้ายทีมชาติโปแลนด์นะครับ มูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านนะครับ ทีมปัจจุบันนี้เป็นโวล์ฟบวกนะครับ แต่ว่าสัญลักษณ์เป็นโคโลนะครับ น่าจะมีการยืมตัวกันนะครับผม ตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้เราเล็งมาตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับ ที่เราคุมทีมเลสเตอร์ซิตี้ อดีตนักเตะอาร์เซนอลครับ เอมิล สมิธโล มูลค่าทางการตลาดตอนนี้ 16 ล้านนะครับ ถัดมาก็เป็นอดีตนักเตะอาร์เซนอลเช่นเดียวกันครับ ดาวรุ่งอย่างชาลีปาติโน่ครับ ตัวนี้เหมือนตัวแรกจะขึ้นมีค่าฉีกสัญญาครับ แต่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว น่าจะประมาณ 3 ล้านกว่าครับ ถ้าจำไม่ผิด ตัวถัดมานี่เป็นตัวฟรีเอเจนต์ครับ เป็นตำแหน่งที่เราขาดอยู่พอดีนะครับ ปีกซ้าย เป็นปีกซ้ายทีมชาติกาตาร์ครับ ตัวนี้ เอ็ดมิลสันจูเนียร์ครับ อายุปาไป 31 แล้วครับ น่าจะเป็นตัว backup สำหรับเรามากกว่า ตัวถัดมาเป็นตัวที่เล่นได้หลายตำแหน่งครับ เป็นฟาเบียนลีสนะครับ เล่นได้ทั้งศูนย์หน้าปีกซ้ายแล้วก็กลางรุกนะครับ ต่อมาครับเป็นปีกซ้ายครับ อาร์มันรอเรนเต้ครับ ตัวนี้ ปัจจุบันเล่นให้กับซาซูโอโลนะครับ ความเร็วสูงครับตัวนี้ ตัวถัดมาเป็นดาวรุ่งของลิเวอร์เพลทนะครับ เอียนซูเบียเบรครับตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราเล็งไว้ครับ เป็นกองหน้าทีมชาติไทยของเราเองครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นจูดสุนซับเบลนะครับ ซึ่งปัจจุบันเล่นให้กับกริมมี่ทาวน์ครับตัวนี้ แล้วตอนนี้เราได้ทำการปล่อยแซมจอห์นสันออกไปอย่างเป็นทางการนะครับ ผู้รักษาประตูของเราครับตอนนี้มือหนึ่งก็เป็นโจเซ่ซาครับ แล้วตอนนี้มีทีมยื่นข้อเสนออักบาดูมานะครับ เป็นนิวคาสเซิลครับ ซึ่งเราเพิ่งปล่อยแมตต์โดฮตี้ไปหยกๆนะครับ แต่ราคานี่น่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวเราลองไปเจรจากันสักหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองขอที่ 18 ล้านนะครับ เราอยากได้เงินไปเสริมทัพนะครับ ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร แล้วอ้าว เอ็ดดี้ฮาวตกลงเฉยเลยครับ อ้าว โอ้โห สงสัยเราจะต้องไปหาตำแหน่งตัวรับเพิ่มอีกแล้วครับ
A manager with a clear vision.
ก่อนที่เราจะไปเสริมทัพกัน เดี๋ยวเรามา
Also about
เตะกับเวสต์แฮมกันก่อนนะครับ
The fans can see it and feel it, but might the best be yet to come? And the referee gets this game going.
เบเลกาได้มาที่อาริอาส โตติ เคซี่ เคซี่ออกไปทางซ้ายที่บูเอโน ชี้เลยว่าได้ลงต่อเนื่องครับหลังๆสำหรับปีกดาวรุ่งของเรา
And Wolves in a position of menace.
เอ้า ส่งพลาดครับลูกนี้ จารอดโบเวนดักได้ ฟูคุกครับ ยังเป็นการครองบอลของเวสต์แฮมครับ แล้ว <laughs> ลูกนี้น่าจะเป็นลูกล้ำหน้าครับ โอกาสแรกของเวสต์แฮม
Offside.
อาริอาส
And they should win this.
เดี๋ยวส่งลูกนี้ล้ำหรือเปล่าครับ อาโรโกดาเร ไม่ล้ำแต่ว่าช้าไปหน่อยนะครับ
Thank you, Alex.
แล้วแทงลูกนี้หลุดมาแล้วครับ อาโรโกดาเล อาโรโกดาเลปั่นด้วยขวาลูกนี้ไม่เหลือนะ โอกาสแรกของวูฟแฮมตันก็เป็นประตูเลยครับ นำมาแล้วครับ 1-0 โดยอาโรโคดาเร
Thank you, Alex.
แล้วแทงลูกนี้หลุดมาแล้วครับ อาโรโกดาเล อาโรโกดาเลปั่นด้วยขวาลูกนี้ไม่เหลือนะ โอกาสแรกของวูฟแฮมตันก็เป็นประตูเลยครับ นำมาแล้วครับ 1-0 โดยอาโรโคดาเร
Here's the goal again, and it's a really nice ball between the two. The vision to set up the chance down
น่าจะเป็นเบเลกาที่แอสซิสต์นะครับลูกนี้
Going to be one outcome. It's a lovely goal.
แล้วก็ยิงลูกนี้ล่อเป้าครับ นำไปแล้ว 1-0 ยูฟ ปาเกต้ามาถึงฟูคุกครับปาเกต้า ยกมาลูกนี้โตติหม่งให้โจเซ่ซาไม่มีอะไร โดนโคดาแลไปที่อาริอาสครับเล่นกันอยู่2คน ลูกนี้ยกเข้ากลางแล้วมงลูกนี้ ตรงตัวอาริโอล่า ส่งลูกนี้ล้ำหรือเปล่าครับวานบิซาก้า ไลแมนไม่ยกธงก็เล่นกันต่อครับวานบิซาก้า ส่งเข้ากลางบาเกต้ามาอีกทียิงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านโจเซ่ซา เกือบโดนเหมือนกันครับบูแฮมตัน อาริอาสมาที่ฮูเวอร์ เดี๋ยวจังหวะเดียวครับลูกนี้อาริอาสช้าไปหน่อยครับ แล้วน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของทางเวสต์แฮม บาเกต้า ออกมาทางซ้ายให้ตรงนี้ซัมเมอร์วิลกระชากส่งมาที่ฟูคุกได้ซับตรงนี้โอ้โหหลุดกรอบไปเลยนะ ถึงแล้วครับจาร์ลอตโบเวนดวลกับบูเอโน ส่งมาที่ปาเกต้า แล้วแทงออกไปเลยครับตรงนี้สำหรับเคซี่ เป็นตัวที่ผลงานดีครับเคซี่แต่ว่ายืมโอ้โหลูกนี้ โป่งไปตรงโจเซ่ซาต้องเซฟครับ สำหรับดียูฟ โจเซ่ซาบินปัดด้วยซ้ายครับตรงนี้แล้วก็ไปชนกับเสาประตูด้วย ฟูกุกย้อนกลับไปวอดเท้า มากาซาบาเกต้า มากาซายกไปทางซ้ายตรงนี้ที่ซัมเมอร์วิล ขอกลับมาอย่างเร็วครับตรงนี้วอดเท้าได้บอลออกไปทางซ้ายซัมเมอร์วิล ค่อนข้างเด่นเลยครับวันนี้ซัมเมอร์วิล แล้วทำชิ้นงานสวยแล้วบอลมาถึงฟูคุกยังไม่มีโอกาสยิงครับแล้วซับลูกนี้โอ้โหโจเซ่ซาโชว์ super save อีกแล้ว บรรยากาศถึงครับตรงนี้ เราเข้ากลางไปที่โกเมสส่งลูกนี้โอ้โหยาวไปหน่อยแล้วเสียบลูกนี้โอ้โหเรียวล่า กระเด็นเลย ฟุกออกซ้ายซัมเมอร์วิลมานะครับวันนี้ค่อนข้างเด่นนะครับสงสัยต้องไปซื้อตัวมาแล้ว เรากำลังขาดวันนี้ครับปีกซ้าย เข้ากลางมาที่โกเมส แล้วออกซ้ายมาหลุดมาแล้วครับเบเลกา ลูกนี้ตบเข้ากลางมาไม่ถึงครับ ดียูฟ วัดพราว วัดพราวไปที่ดียูฟเอ้าเราแย่งได้ครับตรงนี้อาริอาส จะทำเร็วนะครับเบเลกามาที่อะโรโคดาเล โคดาเลช้าไปหน่อยครับตรงนี้แล้วจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ บอลอยู่ที่ซัมเมอร์วิล ย้อนกลับไปที่ดียูฟ ซัมเมอร์วิลอีกครั้งแล้วหมดเวลาเลยครับเวสต์แฮมยิงคืนไม่ได้ครับวูฟแฮมตันของเราชนะไป1-0แล้วนักเตะที่เราไม่คิดว่าเราจะปล่อยนะครับ อยู่ดีก็มีคนยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วก็ปล่อยสำเร็จนะครับสำหรับอักบาดู ปล่อยไปนิวคาสเซิลนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 18 ล้านปอนด์ครับ ขายเรตติ้งให้ที่ A เลยนะครับ สงสัยเราต้องไปหากองหลังมาเสริมทัพเพิ่มครับ ตอนนี้มีคริสตัลพาเลซนะครับ ยื่นข้อเสนอโมเนสซี่มานะครับ ถ้าปล่อยตัวนี้สำเร็จเราจะไปดึงชาลีปาติโน่กันนะครับ เราลองขอไปที่8 ล้าน 5ครับ แล้วยืนยันที่7 ล้าน 2เท่านั้นนะครับ ลองยื่นไปอีกครั้งที่7 ล้าน 7นะครับ คริสตัลพาเลซจะว่ายังไง แล้วเจรจาสำเร็จนะครับสำหรับมูเนสซี่ เดี๋ยวเราลองมาเสนอราคาชาลีปาติโน่ที่3ล้านกันนะครับ เหมือนค่าฉีกสัญญาอยู่ที่3 ล้าน 6นะครับ แล้วเจรจาสำเร็จนะครับ เราไม่ต้องไปเสียค่าฉีกสัญญาครับ ลดค่าตัวลงมาได้นิดหนึ่งนะครับ ขอค่าเหนื่อยมาที่ 11,500 ครับ แล้วก็ signing bonus 100,000 นะครับ ไม่มีปัญหาตกลงไปเลย และแล้วเราก็ได้ตัวเสริมทัพตัวแรกครับ เป็นอดีตกองกลางดาวรุ่งของอาร์เซนอล ชาลีปาติโน เดี๋ยวเราไปลุยเจรจาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลยครับ ตัวถัดไปที่เราจะไปคุยเป็นเอมิล สมิธโลนะครับ เราลองยื่นไปที่ 17 ล้านกันนะครับ โอ้โห แล้วทางฟูลแลมนี่ขอ 21 ล้านบวกกับ sell on clause 10% นะครับ โอ้โห แล้วก็ยังเพิ่มค่าตัวมาที่ 22.4 นะครับ ยื่นไปใหม่ที่ 20 นะครับ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ แล้วเจรจาสำเร็จเลยครับสำหรับเอมิล สมิธโล จบที่ 20 ล้าน แล้วค่าเหนื่อยสมิธโลจบที่ 65,000 นะครับ ไม่มีค่า signing bonus นะครับ นักเตะตัวที่2ของเรามาแล้วครับ อดีตนักเตะอาร์เซนอลเช่นเดียวกับชาลีปาติโน่ครับ ก่อนที่เราจะไปเสริมทัพกันต่อนะครับ นัดนี้เรามาเยือนเอเวอร์ตันนะครับ มาดูผู้เล่นทางฝั่งเอเวอร์ตันกันนะครับ มาในระบบ 4-2-3-1 ครับ มีจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ กองหลังมีไมเคิลคีนเบนเวตนะครับ มีอิเดซ่ากานาเกครับ ล่าสุดเพิ่งโดนใบแดงไว้ครับ <laughs> ส่วนหน้าเป็นแบรี่ครับ ทางซ้ายมีแจ็คกี้ลิดนะครับ ที่ดึงตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้
They're using the same shape.
วันนี้วูฟแฮมตันของเราก็ปรับหลายตำแหน่งเลยครับ นัดหน้าเรามีแมตช์สำคัญครับ ที่เราจะไปต้องเตะบอลถ้วย เจอกับไบรตัน วันนี้หน้าเป้าเป็นมาเชอุสมาเน่ครับ ดาวรุ่งของเรา ต้องพักอาโรคาดาแลบ้างนะครับ เพราะว่าลาเซนยังไม่หายเจ็บนะครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นโดยแบรี่ครับ แล้วเปิดไกลครับตรงนี้ โอ้โห ใช้สูตรปารีสหรือเปล่า แต่ว่าออกหลังไปเลยครับตรงนี้ <laughs> แล้วทางซ้ายหลุดมาแล้วครับ วางยีชาน ส่งเข้ากลางมาที่โกเมสได้ซัดลูกข่าวลูกนี้ โอ้โห ยังติดบล็อกกองหลังนะ โปริตาโนมาที่แบรี่ แล้วแย่งสวยครับ มาเชลลุยส์ โซโลเป วางฮีชานช้าไปหน่อยครับ เบนเวตยังทำได้สวย โปริตาโนไปที่ไมเคิลคีน นะครับ ที่มีเรื่องกับอิลิซากานาเกครับ จนโดนใบแดงไปเลยครับ ไปตบหน้าไมเคิลคีน แต่โรดิโกโกเมสส่งไม่ดีครับตรงนี้บอลเข้าทางแบรี่ ยกไม้ทางขวาโปริตาโนซัดตรงนี้ก็โอ้โหออกไปเลยริตาโน เสียบออกไปเลยครับตรงนี้โวฟเข้าบอลอย่างโหด โปริตาโน ส่งมาที่แบรี่สวยครับตรงนี้แล้วซัดด้วยซ้ายยังไม่ตรงกรอบนะครับสำหรับโอกาสของเอเวอร์ตัน ตรงนี้โร มาที่กานาเกโปริตาโนแบรี่ ยกมาทางซ้ายตรงนี้สวยครับแจ็คกี้ลิช พักแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านโจเซ่ซาครับซัดมุมแคบเลยครับลูกนี้แจ็คกี้ลิช
Thanks to Alex for the update.
โปริตาโนมาที่แบรี่แล้วหลุดมาแล้วครับลูกนี้เน่งๆลูกนี้ไม่เหลือโอ้โห ปรับทับกองหลังเยอะไปครับตอนนี้ทำให้ไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ครับแบรี่ซัดเป็นลูกที่8ของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ลูกนี้กองหลังปล่อยโล่งนะครับ ยืนตำแหน่งห่างกันไปหน่อยนะครับสำหรับโวฟ แล้วก็เซนเดอร์คาร์บ แข็งแกร่งจริงๆครับ ลูกนี้บอลยังเข้าทางครับ ที่เจมส์การ์เนอร์ โร ที่โปริตาโน แล้วครองบอลอยู่ครับจะหมดเวลาอยู่แล้ว โอไบอันแล้วโวฟ คืนมาที่ซาเลยครับ น่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ แข็งแกร่งจริงๆครับ ลูกนี้บอลยังเข้าทางครับ ที่เจมส์การ์เนอร์ โร ที่โปริตาโน แล้วครองบอลอยู่ครับจะหมดเวลาอยู่แล้ว โอไบอัน แล้วโวฟ คืนมาที่ซาเลยครับ น่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ
On that whistle, the first half comes to an end.
มาเน่มาที่บางฮีชานมาเชลลุยส์ ชาจูอา โกเมส ทางขวามาแล้วชาชูอามีความเร็วครับแบ็คขวาตัวนี้กระชากไปแล้ว เราเปิดเข้ากลางลูกนี้ไม่ได้โมง เราเอเวอร์ตันมีแต่ตัวสูงๆกันอาเกมาที่กิลิช
Should be a really entertaining game.
โรมาที่ แล้วมาได้โปลิตาโน่ลูกนี้ มายากครับสำหรับโจเซซา
Back to glory.
แล้วส่งลูกนี้ไม่น่าทำได้ครับเฟอร์โรเป
To say.
ยกเข้ากลางมาลูกนี้แตะต่อให้ซัดด้วยขวาโอ้โหลูกนี้ เซฟได้อย่างไงครับจอร์แดนพิกฟอร์ด
What a piece of goalkeeping that was.
โอ้โหโรดิโกโกเมสซัดด้วยขวาลูกนี้ไม่เป็นประตู บอลอยู่ที่โร
Round is on the way for you.
แจ็คกิลิชมาแล้วครับแบรี่
Brighton.
กิลิช ต่อมาที่แบรี่สวยครับลูกนี้เราซัดโจเซซาก็เซฟเหมือนกัน ชาจูอาดึงครับมาที่โอ้โหส่งไม่ดีครับตรงนี้ต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้วนะ เอาวังฮิชานออกครับเอาสมิธโลลงครับชารีปาติโน่ลงแทนโกเมสครับสองนักเตะใหม่ของเรา อีกหนึ่งตัวเป็นอะโรโคดาแรงครับ ไปยืนหน้าเป้าแทนมาเน่ กิลิช มาที่โร กิลิช โรได้สับตรงนี้โอ้โหโจเซซาบินปัดอีกแล้ว
Pulled off a brilliant save there. That had
แล้วมาดูจังหวะนี้อีกครั้งนะครับที่พิกฟอร์ดนี่ไม่รู้เซฟได้อย่างไงครับ
Again, incredibly close, but the correct
วางมาที่โรดิโกโกเมสโอ้โหแต่บอลแรกดีครับ โรโดโคดาแร ทางซ้ายโอ้โหจ่ายไม่ดีครับลึกไปหน่อย โรมาที่ NDI กาเนอร์ เอเวอร์ตันมาแล้วเกมบุกแล้วมาอีกแล้วแบรี่ซัดตรงนี้ไม่เหลือโอ้โห น่าจะจบแล้วครับ2-0สำหรับแบรี่
Smash it as hard as possible. What a
ซัดผ่านโจเซ่ซาครับตรงนี้เอาไม่อยู่ครับ อายาโตกลับมาอีกแล้วแจ็คกิลิชโอ้โหมาเชลหลุยดักได้ครับ ปาดิโนโกเมส คูดาเร วางลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วน่าจะจบที่สกอร์นี้นะครับ ยังให้โอกาสอยู่ครับสำหรับเอเวอร์ตัน โร มาที่กีริชส่งลูกนี้ไม่ผ่านเคซี่ครับเราซัดทิ้งไปเลยครับ จบเกมครับวันนี้เอเวอร์ตันชนะวูฟแฮมตันของเราไป2-0นะครับ โปรแกรมถัดไปนะครับจะเป็นบอลถ้วยเกม FA ครับนะครับซึ่งเราจะไปเยือนไบรตันครับ ซึ่งเป็นงานที่ยากพอสมควรเลยครับ ภารกิจของเราเราต้องเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของ FA ครับให้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งบอร์ดบริหารนี่ตั้งความหวังไว้กับเรานะครับ แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเกม FA จะไปเล่นกันในคลิปหน้านะครับ รวมไปถึงการเสริมทัพของเรา ซึ่งเราอาจจะต้องหาตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเพิ่มเติมนะครับ ที่เราปล่อยอักบาดูออกไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ